สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้าวันนี้หันแม่เพรียว ชาแนลมาเยี่ยมน้องนิวเยีย มาเอาของฝากเพื่อนค่ะวันนี้โอ้หมักมี่ก็อยู่ทงหัว ไปนิวเยีย นี่นะคะแม่เพรียวนะคะนี่ ไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวปัจจัยให้เขาดูก่อน วันนี้เอากล้วยมาฝากนิวเยียค่ะนี่ กล้วยสุกนะคะแบ่งให้ปายุนบีนึงตะกี้นี่ นะ นี่นะคะข้าวสารนะคะนี่ดูข้าวสารนะคะนี่ ข้าวสารนะคะข้าวสารใหม่ค่ะ ข้าวสารใหม่นะคะ ลอกไอ้บอลอันนี้ เป็นน้อย ลอกจัดเลย เยอะเยอะแค่1 ชั่วโมงนะอย่าเยอะเยอะนะตี 5ไม่ไปยุ่นจะไปเยอะจะไปคอยเบื่อไปเกี่ยวที่นี่หรอวะ ปลาซีมาให้บุญเรานะ ไม่มีเราลกเลย ยังเลยยื่นโลบาโลเด้อ ไปให้นี่ก่อน ถอดเสื้อก่อน เดี๋ยวนะไปจอยไปก่อน
เป็นแบบนี้เลย
ฮะ
เป็นแบบนี้
นี่เด้ ดูหมักมี่ดูหมักมี่ก่อน ดูหมักมี่ก่อนนะ ดูหมักมี่ก่อนนะ ดูตรงนี้ดินิ้วนั่งตรงนั้นดู นั่งดูหมักมี่ด้วยโอ้ยหมักมี่หมักมี่ โอ้ยหมักขนุน หมักขนุนตั้งแต่ หากบ่นิ้วตั้งแต่หากเนาะโอ้ยนิ้วมาดูตรงนี้ดินี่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 ตั้งแต่หากเลย นั่งลงนั่งลงดู โอ้ยตั้งแต่หากเลย โอ้ยหมักมี่หมักมี่หมักมี่ หมักมี่แซ่บนะคะนี่เนื้อข้างในเป็นสีส้มนะหนังนะคะนี่ อ๋อแล้วละมุดเป็นหมากไหม
เป็น
เหรอ
ได้อยู่ตรงนู้น
อย่าพูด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 
อย่าว่าเยียหัน
อย่าพูด ดูหมักมี่หมักมี่หมักมี่ค่ะ หมักมี่หมักมี่ อย่าพูดอย่าพูด
นี่
เดี๋ยว เบิ่งค่ะละมุด ละมุดเฮือนพ่นกันลายนะคะนี่เพิ่ง ออกมาค่ะปกติแม่เพียวจะมากินตรงนี้ค่ะต้นนี้นะ ออกหมากทั้งปีนะคะละมุดต้นนี้นะของบ้านแม่นิวเยียเนี่ย มึงนี่ กินจนโบสนะค่ะกิน นี่นะออกไม่เยอะถ้าออกเยอะนี่โอ้ยต้นหนึ่งนี่ เอาเป็นกระสอบค่ะหมักละมุดนี่ หมาก
แต่ย้อนเลยก็พลาดตรงนั้นทำไมไม่ได้ ไม่หาแซงดีกว่าก็ไหน เดี๋ยวบ่มละ
นี่นะคะหน่วยหนึ่งค่ะพอพันอย่างนี้ยาวๆเนี่ยฮะ
มาลี
มาเลบ่ มาเลมาสองต้นเลยค่ะนี่
จะพันยังตัวกลมๆตัวนี้มาเลย โอ้แตกเยอะบนนี้เลย
มาเลย
เอาต้นนี้ไปอยากตายแล้วเนาะใบเหลืองเนาะตัวนี้เนาะ
พระแม่
แมงเจาะมันไปจักอุ้ยดูนะคะนี่ดูอีปูค่ะมาดูอีปู ดูอีปู
ปลาก็มี
ปลาก็มีนะคะ เขียดก็มีอีปูก็มีค่ะเลี้ยงค่ะนี่ เลี้ยงอีปู อีปูทางปลาเยอะแยะเลยอ้าวตัวนี้ทำไมนี่ตัวนี้มันเป็นไรนี่
มะมุด
นะ นี่นะคะละมุดเบิ่งนี่ ลูกใหญ่ขนาดเอาไปเก็บสิ
แม่จ๋า
ค่ายการสตอนอย่างเยอะป้าเยอะเก็บมันเงี้ยวเลย
หมักงูเหี่ยวก็มี
เบิ่ง เผือกก็มีนะคะนี่เผือกหอมบ่นี่
เผือกหอม
เผือกหอมนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะปลูกพอดีค่ะพอดี ปลูกพอดีกินไม่ได้ปลูกเยอะค่ะนี่
ต้นมะเขือเทศต้นอะไรก็มี
หนูเยียอย่าพูดค่ะไม่ต้องส่งเสียงค่ะหนูเยีย ข่าก็มีค่ะข่านี่ครบ มีเผือกมีข่าค่ะคนปลูกนะครบละมุดละมัดมีหมด
มันงูเลย
โอ้โทษ
ก็เห็ดแนว
ใช้จับไม่ดู โอ้ยาวใหญ่เนาะว้า อันนี้ได้มากยังมาคือไอ้มะเขืออย่างนี้
มะเขือพวง
มะเขือพวง
ตอน หุ่นดอกอยู่ใต้ เก็บกันเด้อค่ะเด้อสิลวกจำแก้ว
ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะผักโอ้ยพืชผัก ข้าวมากระทงมากระทันเพิ่นก็มี มากระทันก็มีมากระทันแบบโบราณเฮานะคะนี่ มากระทันโบราณเฮามีหมดค่ะ
ต้นกล้วยก็มี
กล้วยก็มีดอกไม้ก็มีครบหมด เบิ่งนี่พืชผักสวนครัว กล้วยเกยมีหมดเลยค่ะ อันนี้กับคนปลูกเผือกค่ะนี่ เผือกหอมนะคะหัวใหญ่ๆค่ะที่ทำเองของหวานนั่นแหละค่ะเนี่ย มะกล้วย ชะอมชะอิมก็มีค่ะชะอม ชะอมก็มีค่ะชะอมก็พอดีแกงใส่เห็ดใส่หน่อหมอกหน่อไม้ค่ะนี่ ครบหมดเลยบ้านนิวเยีย มีฟืนด้วยมีฟืนดังไฟด้วย มีฟืนดังไฟด้วยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่ สะออนแต่สะออนมักมี่เพิ่นน่ะล่ะมักมี่คักขนาดเลยมักมี่ มักมี่คักขนาดเลย
มากอันนี้เด้อมาก
นี่นิ้วอย่าส่งเสียงนะคะเบิ่งมักมี่ป้า มักมี่ มักมี่ตั้งแต่โคนต้นเลยค่ะเบิ่งนี่1 2 3 4
ห้า
5 6อย่าพูดค่ะอย่าพูดค่ะอย่าส่งเสียง7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ค่ะต้นนี้16แล้วนะคะ16 17 18 19 19 20นะคะข้างโน้นนะคะ21 22 23ต้นนี้23ลูกค่ะหมากขนุนค่ะหมากมี่ อลังการงานสร้าง ลึกหมักมี่ ต้นนี้นะคะนี่ ต้นนี้23ลูกค่ะว้าสุดยอดเลย ดกขนาดเลย
ดอกอันนั้นก็มี
สวยเนาะ ชมก่อน เดี๋ยวชมนี่ก่อน เอ้ยดอกไม้มีแต่ดอกไม้สวยๆเลยเนี่ย
ดอก
ตรงนี้ สวยค่ะ ต้นบอนสวยมากเนี่ย มีแต่ต้นสวยๆเลยเบิ่งนี่ สวยสวยสวย เดี๋ยวป้าไปทางนี้ก่อนป้าไปทางนี้ก่อน นี่นะคะนี่ สวยค่ะ สวยขนาดเลยกกหมอกกไม้ อันนี้ก็เป็นนะคะนี่เบิ่งข้าวสาร ข้าวสารใหม่นะคะนี่ นี่ค่ะข้าวสารใหม่ สีเมื่อวานเลยค่ะ หอมขนาดเลยข้าวสารใหม่นะคะนี่มาฝากน้องเพิ่นค่ะ
ดอกอะไรเป็นมากแต่ไม่เอาออก
ชมวิวธรรมชาตินะคะนี่ก็ต้นบักหมี่ค่ะนี่ ต้นโอ้ยมีมัดใบตอกใบเตยค่ะสะอาดสะอาดนะคะนี่ นี่ค่ะใบเตยก็มี บ้านนี้ปลูกผักเยอะแยะมะฮุงก็มีค่ะมีตั้งหน่วยหนึ่งค่ะโน้นค่ะมะฮุงก็ดิ หน่วยน้อยๆมะฮุงค่ะ ครบหมดเลย เข้าก็งามค่ะปีนี้ มะเขียบก็มีค่ะมะเขียบก็มีเยอะแยะเลย มีหมดเลยแต่แม่เพรียวชอบตรงไหนต้นชมพู่ก็มีนะคะนี่ ยามออกหมากเนี่ยพลึกอยู่นี่หันจนหล่นค่ะกินจนบ่ทัน แม่เพรียวชอบใจตรงไหนชอบใจต้นหมักมี่ค่ะ ต้นหมักมี่เพิ่น หมักมี่เพิ่นนะคะ นี่นะคะ
หมาเยอะก็อยู่ ต้นสีเหลืองก็มีนะป้าจอย ต้นสีเหลืองก็มี
มักมี่เพิ่นลายคักค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ มักมี่มักมี่มักมี่เบิ่งนี่ โอ้ยสะออน
อันนี้ก็มีนะ
ตอนนี้ยืนนี่ บักมี่บักมี่บักมี่ค่ะบักมี่ โอ้ย สะออนสะออนสะออน ลึกพลัมนี่ โอ้ เบิ่ง บักมี่ค่ะบักมี่เอาดูข้างๆนี้นะนี่เออ เบิ่งบักมี่ค่ะ บักมี่ ลึกเนาะนิวเนาะ เบิ่งนี่ เยอะแยะค่ะแม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงว่ากันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากตัว เหมือนโนเลย